เอออันนี้วันนี้เป็นวันขายโจมราชามหาราชสมภพขึ้นมาตุ่มดอกไผ่พ้นองค์เอกเจ้าจอมโลกโลกบาลผู้มีพ้นราชารัชกาลจอมไทยกษัตริย์ไทยองลำจอมทำโลกนาถเนาประสาทตุ่มไผ่ฟ้าให้มีนาได้ซื่นบานตุ่มไผ่บ้านในเขตอาณาจักรเพิ่นในข้องบัลลังก์นางปองข้องตุ่มนี่คือวันที่หาธันวาคมวันประสูติจัดเฉลิมทรงให้ไทยพร้อมเจ้าสู่คนโลกซาแตกจนจนจมนอกษัตริย์ตาเกิดมาปกครองเมืองไผ่พ้นในโยนิวติดธงทิวประดับใบโคมไฟได้ตกแต่งทั้งสีแดงพองสิวเป็นทิวตั้งเจ้าต่อเติมตกแต่งเพิ่มเฉลิมเกียรติพระราชาทั้งในเมืองนอกหน้าก็จัดพร้อมหยุดการบ้านงานเมืองทั่วราชวิทยุประกาศให้คนหูเจ้าสู่แดน แล้วคนจะมาทุกทินแขนในราชอาณาจักรและแม่นสิทำกันหยังกะสั่งการหยุดไว้ให้คนไทยตอนนี้สะดุดีมหาราชปกครองตุ่มไฟฟ้าให้มีนาเจ้าต่อกันคนทุกชั้นให้ทำแต่ความดีอย่าได้มีลาวีเข็นคมตีปนขอทุกคนเตรียมพร้อมถวายพรมหาราชผู้นำชาติเก่งกาผ้าให้ขันอยู่เย็นพระพันฝ่าจมโนพระราชาพระหักผ้าคนไทยสู่ทางได้ดีล้นพระทรงอดทนกันพระไทยหันแสนยางพระบาททางพันใดไปแท่เจ้าสู่แดนเสด็จไปสู่แค้นเยี่ยมหมู่ประชากรพระบาทนอนแลมขึ้นป่าดงพงไม้ผู้พาไปนอนข้างบันทมบ่มีวันขึ้นผาสั้นหอมห่วยบูมางเจ้าป่าพงดงใหญ่ๆน้อยๆพาบ่อนพระไทยหานเสด็จไปในผาสูงงูกระเซอซุ่มแมวแถวหมูเซออีก่อในแดนพวกกะเลียงบ่ได้เครื่องบาดไทยไปได้ดอกสู่ทาง แล้วบ่ไหนถูกเดือดร้อนพระบอนพระไทยหารพระผู้บานไปถึงป่าดงพงใหม่ทางทิศเหนือหรือไทยทางไกลตะเวนออกพระองค์ออกลวงเยี่ยมชนเสือหมูประชาสมเป็นนอเจ้าฝ่าแสนมิงขวัญไทยสมกับเป็นดวงใจหมู่ประชาชนน้อมฝูงชาวไทยมาพร้อมร่วมกันถวายบาทมหาราชจงอยู่มั่นของตุ่มไพประชาขอพายุคำฟ้าอย่าเหลืองลาวรกายสีสันงามพองพันงามย่อยฝูงคนค่อยประนมนิ้วโมทนากลมกราบฟ้าพระบาทจงอยู่มั่นของตุ่มไพประชา
เป็นพลังของแผ่นดินทุกถิ่นเทศพระปกเกตคุ้มเกล้าเราทั้งผองหกสิบล้านดวงใจไทยปองดองทะทรงครองราชร่วมหกสิบปี มิ่งมหามงคลชนทั้งชาติขอประกาศเทิดไท้พระองค์ทรงศรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งล่าทั่วธานีขอบารมีคุ้มครองพระทรงธรรม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้านักจัดรายการสถานีวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สวัสดีพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่หลักแหละเคารพทุกท่านนะครับเนาะได้เวลาเวลาครับนำพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการครับเสียงธรรมพี่น้องครับจากวัดพระธาตุราษฎร์บำรุงครับสถานีวิทยุคลื่นนี้ครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ครับคมสัญชัยนะครับเนาะอ่าอยู่น้ำพีน้ำนองนะครับ ฝากพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่อยากจะรับฟังนะครับเรื่องราวของธรรมะนะครับพี่น้องมีคำถามหรือพี่น้องมีข้อสงสัยอันใดพี่น้องก็สามารถติดต่อเว้าจากันเข้ามานะครับคมสัญชัยรับหน้าที่ตรงนี้ครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ ห้า หก หกครับศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ ห้า หก หกนะครับหรือสามารถรับชมภาพและกระเสียงนะครับได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท pty ดอท เอ ซี ดอท ที เอช พี่น้องสามารถนะครับโทรศัพท์กิ่งกลางเข้ามาได้นะครับหรือว่าชมทางภาพและกระเสียงได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับได้รับความเมตตาจิตอันสูงสุดนะครับถือว่าเป็นสิ่งมงคลนะครับ ได้รับความเมตตาจิตจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชธีราภรณ์นะครับเจ้าอาวาสวัดศรีชมชื่นครับเจ้าคณะจังหวัดหนองคายนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเมตตาอันสูงสุดนะครับเนาะมาอยู่ในรายการของเฮาพี่น้องน้อมจิตน้อมใจนะครับกับนมัสการพร้อมกันการนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
อื มเจริญสุขสวัสดีผู้รับฟังในทางบ้าน สู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า
ครับ
มีหยังก็เอามาเว้า
ครับ
เอามาคุยมาจากัน
เว้าจา
มีหยังสิเว้าสิจาก็เอามาเว้าให้ฟังนำแน่
ครับ
อืมสนทนาธรรม
โอ้รายการนี้บ่แม่นว่าฟังธรรมแม่นบ่หลวงพ่อสนทนาธรรม
อืม สนทนาธรรม
ครับสนทนาธรรม
ธรรมธรรมสากัจฉา
ธรรมะ
อ่า
คือ
ธรรมสากัจฉา
หมายความว่าไงครับหลวงพ่อครับ
การสนทนาธรรม
การสนทนาธรรม
อืมธรรมัสวนะแปลว่าการฟังธรรม
ครับ
ธรรมสากัจฉาแปลว่าสนทนาธรรม
โอ้สนทนาธรรม
ตามธรรมดาโบราณประเพณีเพิ่น วันพระวันศีล พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นสิประชุมกันสนทนาธรรมเป็นพวกพวกเป็นหมู่หมู่
ครับ
แล้วแต่หมู่หมู่ใดเรียนพระวินัยเพิ่นก็สนทนาธรรมเรื่องพระวินัย ผู้ใดสนเรียนพระสูตรก็สนทนาพระสูตรพวกใด เรียนพระวิธรรมเพิ่นก็สนทนาเรื่องพระวิธรรม
อืมครับ
อืมหรือบ่วัดเอาเอาเอานิกายใดเอานิกายหนึ่งอ่าที่มันได้เรียนได้นั่นก็เอามาสนทนากัน
โอ้ครับ
เออพวกนี้พวกไปจำวัดจำว่าจำศีลจำหยัง ญาติโยมพอออกพอตรงก็สนทนาเรื่องธรรมกัน
โอ้เว้ากันเว้าจานี่คือการสนทนาธรรม
อ่าคือสนทนาธรรม
ครับคือคือรายการเสียงธรรมที่จัดสดนี่พระคุณหลวงพ่อครับก็คือเป็นในลักษณะของการสนทนาธรรม
อืมในการสนทนาธรรม
ครับ
บางรายการเพิ่นเว้าผู้เดียวก็ถือว่า อ่าบรรยายธรรม
ครับบรรยายธรรม
อืม
โอ้ผู้ลางคนบัดสิ มีหลวงพ่อพาลางคนมาโอ้ยอันดิฉันบ่กล้าโทรเข้าไปดอกหลวงพ่อกำลังเว้าอยู่ <laughs> พอหมดเวลาแล้วฟ้าวโทรมาโลดอ้าวอันสิมาถามนี่ต้องต้องถามตอนหลวงพ่ออยู่ในรายการเด้อ
อืม อืม <laughs> เออแม่นละแนวเบิดเวลาแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
อ๋อมันเสียเวลาผู้อื่น
ครับผมก็เลยว่าต้องต้องมาถามตอนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นอยู่ในรายการนะครับเพราะว่าหาลังเทื่อบ้านบ่กล้าบ่กล้าโทรออกหน้าไมค์พี่น้องก็โทรมาโหลดหน้าไมค์ศูนย์
อ่า
สี่ สอง สี่ หก สี่ ห้า หก หกหรือช่วงเปิดหมอลำนี่ก็โทรเข้ามานะครับคันคันบ่กล้าโทรมาอ่าหน้าไมค์นะครับโทรมาทางหลังไมค์ก็ได้นะครับ
อืมมัน
ผู้ลางคนตื่นเสียงเจ้าของหลวงพ่อครับ
อืมตื่นเสียง
ออกอากาศโอ้ยตื่นกดโทรศัพท์ไปพร้อม
อ่า ว่าย
ก็ก็ก็สิว่า หลายๆกรณีเวลาที่เวลาที่ไอ้รับโทรศัพท์แล้วตัดตืดตืดไปหลวงพ่อครับ
อ๋อ เออ
เวลาที่รับ เวลาที่ไอ้
เป็นอย่างเป็นอย่างยังตัดตืด
ครับ เพราะว่าเกิดอาการตื่นเสียงเจ้าของครับ <laughs> ได้ยินเสียงเจ้าของออกวิทยุผัดโอ้ผัดว่างสายทันที
ๆอืม อืม
ครับนี่คือเกิดเกิดอาการตื่นตื่น
ตื่นเสียงเจ้าของ
ครับตื่นเสียงเจ้าของก็เลย
แม่น่ะมันบ่เคยเด้
ผู้ลางคนบ่เคยครับ
ผู้ไปออกรายการใหม่ๆคือกันน่ะเว้าบ่เป็น
ครับ
มันตื่นไหม
อืมครับตื่นไหม
อืม อ่าไปเว้าในงานในการ อ่าตื่นไหมเว้าบ่เป็น
ครับ
ฮู้อยู่แนวสินั่นน่ะหังเว้าบ่เป็น
โอ้หูน่าสิเว้าอยู่
ฮู้อยู่แนวสิเว้าเว้าบ่เป็นแต่ว่าบางคนนี่เห็นไหมบ่ได้มักหลาย
ครับ โอ้
แห่นแต่ไม่อยู่บ่ปานนั้น
ครับ
บ่ว่างให้ผู้ใดเว้า
โอ้
อืมนี่นี่คือ
จักเว้าผิดเว้าถูกจักเว้าหยังเว้าอยู่หั่นละ
เออ แม่นล่ะเว้าผู้เดียวอยู่หั่นแล้ว
ครับ ครับที่ว่าสิ่งแบบนี้ต้องต้องฝึกฝนหลวงพ่อครับเว้าดูๆก็สิชิน
เออ
คือ
ชินแหละ
ครับคือไม่ออกนี่ละ
มันเคย
คันกล้าโทษเทื่อแรกเทื่อสองก็สิกล้าโทร
อืมแม่นเป็นซั่น
ครับ
อืม
คือหมู่บ้านนี่อ่ามีก็มีโยมโทรเข้ามาแต่ว่าพอเดี๋ยวคุณหลวงพ่อบ่ได้มานะครับ
อืม บ้านไปกรุงเทพ
โอ้ไปกรุงเทพบ่ครับหลวงพ่อครับ
ไปเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาจตุรทิศสืบชะตาหลวงให้ในหลวง
อ๋อครับผม
อ่าพนิมนต์เจ้าคณะภาค รองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัดสี่ภาคสี่หน
ครับ
หนเหนือหนตะวันออกหนกลางหนใต้ อืมเพิ่นนิมนต์ หนเหนือไปพุ่นสวดที่วัดพระสิงห์เชียงใหม่
ครับ
หนใต้พุ่นออกไปสวดที่ วัดกระพังสุรินทร์พูนจังหวัดตรัง วัด ภาคกลางไปสวดวัดวิชัยญาติ
ครับ
หนตะวันออกก็ไปสวดวัดสะเกษ เฮามันอยู่ในหนตะวันออก
อืม ครับ
หนตะวันออกนี่มันจะมีอยู่ห้าภาค
โอ้มีห้าภาค
อืมมีห้าภาค
มีมีภาคใดเนี่ยครับหลวงพ่อครับ
ภาคแปดภาคเก้าภาคสิบภาคสิบเอ็ดภาคสิบสอง
โอ้
อันนี้หนตะวันออกภาคแปดก็มีจังหวัดเลยหนองบัวลำพู อุดรหนองคายสกลนคร
ครับ
ภาคเก้าก็มีขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ด
ครับ
ภาคสิบก็มีอุบลมุกมี นครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี แล้วก็ยโสธรศรีสะเกษหกจังหวัด
ครับ
ภาคสิบเอ็ดก็สุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมาชัยภูมิ
ครับ
ภาคสิบสองก็มีนครนายกสระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา รวมแล้วก็มีสิบสามจังหวัด
โอ้ครับผม
อืม
ยี่สิบสามจังหวัดนี่คือไปสวดอยู่วัดสะเกษบ่ครับ
ไปสวดที่วัดสระเกศบ่อนเดียว
ครับ
สิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี่
โอ้สิบแปดนาฬิกา
อ่าสิบแปดนาฬิกาเก้านาที
ครับ
เริ่มพิธี
เพิ่นเพิ่น
สวดสืบชะตา
โอ้เพิ่นเอิ้นว่าพิธีสวดสืบชะตา
พิธีสืบชะตาหลวงจตุรทิศ
ครับ
นะ
อืม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
อืมจนว่าสองทุ่มครึ่ง
สวดฮอดสองทุ่มครึ่ง
เออสวดนอดสองทุ่มครึ่งมีพิธีพราหมณ์น้ำแน่อย่างแน่
ครับ
สวดนอดสองทุ่มครึ่งสวดที่ได้กลับพูดแล้วก็เข้าสามทุ่ม เมื่อคืนนี่
อืม ครับ
มาหอดบ้านตีสี่
ฮอดบ้านตีสี่
อืม
มา
โอ้ไปสวด เพิ่นสวดหลายนะสวดเต็ม
<laughs> สวดเต็ม
อ่าแบบเต็มเพิ่นว่า
โอการสวดมีมีมีสวดเต็มหรือสวดบ่เต็ม
เอาสวดเต็มสวดบ่เต็มจ้ะ
โอ้สวดเต็มสวดบ่เต็ม
ตามนั้นมาหลายสวดย่อ
สวดย่อ
อือสวดย่อสวดเต็ม
ครับ
อืมสวดย่อเขาก็ตัดเอา อ่าตัดเอาจังจังสวดเต็มจังยานีตะปูตานิสมากตานิภูมานิวายาบ่เอาไปตัดเอาย่างกินจี
ครับ
อ่าหรือบางที่สมัยโบราณไปตัดเอาปุ่นขีนั่งโบราณนั่ง
ครับ
อ่ากันสวดอเสวนาเฮากะอเสวนาจะพารานังนี่ย่อเด้
ครับ
การสวดเต็มแบบก็พูดแล้วเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาเออพระสวดว่านแบบเต็มล่ะ
โอ้สวดเต็ม
อืมได้ก็สวดหลายสูตร
ครับ
สูตรใหญ่สูตรน้อยโอ้ ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง
อืมครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นการแสดงออกมาครับหลวงพ่อให้ให้ให้พระองค์ท่าน
แม่นละ อ่าการสวดน้ำบ้านเฮานี่เขาใช้เวลา สามสิบนาทีเท่านั้นล่ะ
ครับ
อย่างมากบางที่ก็
อืม
สิบห้านาทียี่สิบนาทีลงลัดเอา
ครับ
ตัดเอาบางตอนบางบอนบางสูตรก็บ่เอา
โอ้ ครับ
เออยกเว้นสิแล้ว
อืม
นี่เรียกว่าย่อ
ครับสวดย่อสวดเต็ม
อืมสวดย่อสวดเต็ม
แต่เมื่อวานนี้พระเดชคุณหลวงพ่อไปสวดเต็มเนื่องในอ่าก็ว่าง่ายๆคือเฉลิมพระเกียรติที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุแปดสิบสี่พรรษาพร้อม
อ่า แม่น เป็น เป็นกรณีพิเศษ
เป็นกรณีพิเศษ
เออมื้อนี้เพิ่นก็สวดคือกัน
เมื่อนี้ก็สวด
เออไปสวดวัดโพร่วมกันไปสวดวัดโพไปสวดน้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไปจากจังหวัดต่างๆนะ
สวดน้ำ ครับ
เพิ่นเอาไปร่วมกันทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปร่วมกันแล้วก็เอาไปสวดวัดโพ
ครับ
มื้อนี้ล่ะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
อืม ครับ
แต่หลวงพ่อบริยูนุ่มเพิ่น
ครับ
อ่ากลับมาวัน
โอ้เป็นการสวดก็คือพระเดชคุณหลวงพ่อครับสังเกตว่าพี่น้องชาวไทยเฮานี่ครับพอพอถึงวันดีรอที่ถึงวันที่ห้าธันวานี่รู้สึกว่า อ่าทุกหน่วยงานนะครับว่าสิเป็นภาค
อืม
รัฐภาคเอกชนแม้กระทั่งพระสงฆ์บ่ครับหลวงพ่อ
อืมแม่น
ก็กระทำพิธี
จัดเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะ
ครับ
โดยมาก งานราชการกับศาลากลางจังหวัดถึงวันที่ห้า
ครับ ครับ
หรือถ้ามีพิธีบวช เฉลิมพระเกียรติเช่นยังบวชเฉลิมพระเกียรติปีนี้ กะเมื่อวันวันวันก่อนวันที่สามสิบ
ครับ
บวชเน้นวันที่หนึ่งก็บวชพระหลวงพ่อวรยู
ครับ
ด้วยเพิ่นมาบวชแทน อ่าก็บวชเฉลิมพระเกียรติอยู่ฮอดวันที่สิบเอ็ด สิบสองพุ่นละ
ครับ
นี่เป็นกรณีพิเศษบวชถวายพระราชกุศล
ครับ
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกจังหวัดบวช
ทุกจังหวัดบวช
อ่าจังหวัดหนึ่งๆสิจัดหลายบอนหลายแห่งก็ได้ทุกอำเภอก็ได้แล้วแต่ศรัทธาเจตนาที่มาบวชถวายพระราชกุศลให้เพิ่น
ครับ ครับ
เออนี่เป็นการ ถวายความเคารพสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของแต่ละท้องถิ่น
ครับ
แต่ละบางวัดแต่ละสำนักที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็เฉลิมพระเกียรติเพิ่น
ครับ
กันหอดยามนั่นยามนี่วันที่ห้าวันที่สิบสองวัน สำคัญสำคัญเกี่ยวกับพระเจ้าเป็นกระบวชเฉลิมพระชน
ครับ
จัดงานเฉลิมพระชนมพรรษา จัดงานปฏิบัติธรรมเช่นอำเภอต่างๆเมื่อวานนี่ก็จัดเปิดงานบุเปิดงานปฏิบัติธรรมเขากำบังเขาปฏิบัติธรรมบัง
อืม ครับ
อ่าต่างอำเภออำเภอต่างๆที่มือนี่หลวงพ่อก็ไปเปิดงานอำเภอรัตนวาปีวัดหนองคอน
ครับ
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเพิ่งก็เปิดงานมือนี่ปฏิบัติธรรมไปวัดวันที่สิบเอ็ด
อืม
ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ
โอ้ครับ